มาถึงจันทบุรีต้องแวะพัก พี ทู พี Resort รีสอร์ทบรรยากาศธรรมชาติใจกลางเมืองจันทบุรีในรูปแบบเก๋งจีน เปิดบริการห้องพักรายวัน พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกทีวีแอร์ตู้เย็น และเครื่องทำน้ำอุ่น มีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ให้คุณลูกค้าเลือกตามความต้องการ รับจัดงานเลี้ยงงานสัมมนางานแต่ง และงานสังสรรค์ต่างๆ พี ทู พี Resort ห่างจากแยกเขาระยาประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ห้องพักราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดร้อย บาทต่อคืน คิดจะพัก คิดถึง พี ทู พี Resort สนใจสำรองห้องพักโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า หก สอง บริหารงานโดยคุณจิต พี ทู พี Resort
นายกรัฐมนตรีชวนคนไทยร่วมชมมหรสพสมโภชเนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก จันทบุรีประชุมคณะกรรมการคณะทำงานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นำพริกไทยจันทร์ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ วันนี้มีหลายประเด็นให้คุณผู้ชมติดตามกันเลยทีเดียวนะคะ ไปดูในส่วนของประเด็นแรกวันนี้ค่ะ เป็นการลงพื้นที่เพื่อติดตามนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ โดยทางด้านท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ท่านก็ลงพื้นที่มายังจังหวัดจันทบุรีนะคะ เพื่อที่จะตรวจราชการในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ เก้า ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ ที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนะคะ นายวิวัฒน์มหาผลสิริกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมและให้การต้อนรับนายสมบูรณ์สิริเวชผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ในโอกาสลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ เก้า จังหวัดจันทบุรี ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีประเด็นหลักๆในการตรวจราชการนะคะ ก็คือการดำเนินโครงการและก็กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่กระทรวงมหาดไทยได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติใน สาม โครงการ คือ หนึ่ง จังหวัดได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการและขับเคลื่อนโครงการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ร่วมวางแผนและสนับสนุนการดำเนินโครงการและกิจกรรมและบูรณาการทุกภาคส่วนต่างๆและสองนะคะจังหวัดได้มีการเตรียมความพร้อมและความคืบหน้าในการดำเนินโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่กระทรวงมหาดไทยได้รับมอบหมายโครงการฟื้นฟูและพัฒนาลำน้ำคูคลองเพื่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชนคือโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ถนนเฉลิมพระเกียรติโครงการเพิ่มสวนหย่อมสวนสาธารณะให้แก่ชุมชนการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและสามนะคะการจัดพิธีปลูกต้นไม้มงคลพระราชทาน ซึ่งทางด้านท่านผู้ตรวจราชการนะคะก็ลงพื้นที่มาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะเพื่อที่จะติดตามโครงการต่างๆนะคะให้เป็นไปตามแผนงานทางนี้ทางนั้นนะคะก็เพื่อที่จะให้งานบรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็ได้ประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนนะคะอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่เราจะต้องช่วยกันส่งเสริมนะคะเรื่องของสินค้าในพื้นที่และเราก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนะคะซึ่งจังหวัดจันทบุรีเองก็ประชุมคณะกรรมการและก็คณะทำงานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่าที่เราเรียกกันนะคะว่าสินค้า จี ไอ ซึ่งจันทบุรีเองก็จะมีการยกนะคะในส่วนของพริกไทยจันทร์ค่ะเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็เป็นการประชุมครั้งที่สองแล้ว ที่ห้องประชุมสองศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สินค้าพริกไทยจันทร์ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งในการประชุมนะคะก็มีวาระที่สำคัญได้แก่เรื่องเพื่อพิจารณาสองหัวข้อประกอบด้วยหนึ่งการพิจารณารับรองคำขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์พริกไทยจันทร์คำขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์พร้อมกับเอกสารที่เกี่ยวข้องประกาศโฆษณาคำขอขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คู่มือการปฏิบัติงานสำหรับสมาชิกผู้ขอใช้สิ่งบ่งชี้บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์และแผนการควบคุมตรวจสอบสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์และสองค่ะเพื่อที่จะพิจารณาสำเนาแสดงตราสัญลักษณ์บนฉลากหีบห่อของสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์พริกไทยจันทร์เพื่อใช้สำหรับแสดงให้ทราบว่าสินค้านะคะเป็นสินค้าที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือว่าสินค้า จี ไอ แล้วกรณีที่ผู้ผลิตผู้ประกอบการค้ายังไม่มีฉลากสินค้าก็สามารถที่จะใช้ฉลากสินค้าหรือตราสินค้าพริกไทยจันทร์ได้ส่วนผู้ที่มีฉลากสินค้าเดิมอยู่แล้วก็สามารถที่จะนำฉลากสินค้าหรือว่าตราสินค้าพริกไทยจันทร์นี้ไปเพิ่มเติมลงบนฉลากสินค้าเดิมได้ซึ่งจากการประชุมครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะก็ขอให้มีการเพิ่มเติมแบบที่ปรึกษาจึงขอเสนอแบบตราสัญลักษณ์บนฉลากหีบห่อของสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์พริกไทยจันทร์เพิ่มเติม นี่ก็เป็นสินค้านะคะที่คนจันทร์เองนะคะพยายามที่จะนำไปขึ้นให้เป็นสินค้า จี ไอ นะคะเพราะว่าพริกไทยจันทร์นั้นนะคะมีรสชาติที่ดีดังคำขวัญของจังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็เชิญชวนคนไทยนะคะร่วมชมงานมหรสพสมโภชนะคะเนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นนะคะจะจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ กองการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้นำคณะเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์การแสดงทางวัฒนธรรมในงานมหรสพสมโภชเนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ท้องสนามหลวงและสถานที่จัดงานส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัดนายกรัฐมนตรีนะคะได้ชมการสาธิตการแสดงรำโคม โขน หุ่นหลวง การแสดงกลองยาว พร้อมทั้งกล่าวว่าขอให้ทุกคนได้ช่วยการรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ทางนี้การจัดงานมหรสพสมโภชเนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยบูรณาการความร่วมมือของทุกหน่วยงานเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยสำหรับเวทีการจัดแสดงในมหรสพสมโภชนะคะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนประกอบไปด้วยเวทีกลางณท้องสนามหลวงแสดงตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตลอดทั้งเจ็ดวันก็จะมีการแสดงที่น่าสนใจนะคะอาทิโขนชุดพระบารมีมิ่งฟ้ารามาวตารนาฏศิลป์ร่วมสมัยร่วมใจพักและตลอด เจ็ด วันก็จะมีการจัดแสดงแสงสีเสียงม่านน้ำไฟประดับชุดแสงแห่งมหากรุณาธิคุณปกกล้าปกล่าโดยประดับไฟ แอล อี ดี สีต่างๆนับหมื่นดวงในรูปแบบของสวนดอกไม้และก็ต้นไม้ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดสายด่วนวัฒนธรรมได้นะคะที่หมายเลข หนึ่งเจ็ดหกห้า หรือที่เว็บไซต์ เอ็ม ขีด คัลเจอร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอส นายกรัฐมนตรียังได้ร่วมประชาสัมพันธ์กิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเวียนเทียนทั้งส่วนกลางและในส่วนของภูมิภาคพร้อมทั้งได้มีการเชิญทูตานุทูต สิบสอง ประเทศร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เวียนเทียนร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนาพร้อมทั้งจัดวันวิสาขบูชาอาเซียน สิบสาม จังหวัดที่มีพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน และนี่ก็เป็นในส่วนของการเชิญชวนของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนคนไทยนั้นนะคะได้ร่วมชมงานมหรสพสมโภชซึ่งก็จะจัดขึ้นทั้งในส่วนกลางก็คือกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ตามต่างจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเราพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามเรื่องของการให้ความสำคัญกับ สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมายที่ตอนนี้เดินหน้าไปมากนะคะผ่านเรื่องของการให้บริการด้านกยศช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ถ้าคุณค้าขายหรือทำงานออฟฟิศ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกีฬา เป็นพยาบาล หรือเป็นดารา ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร แค่เสียภาษีเงินได้ คุณก็มีสิทธิ์บริจาคเงินให้พรรคการเมือง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงแสดงเจตนาในแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาพรรคการเมือง กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง
การฉายแสงหรือรังสีรักษาเป็นการรักษาหลักของโรคมะเร็งที่ทำให้มีโอกาสหายเพิ่มขึ้นห้าเท่าในมะเร็งบางชนิด แต่ผู้ป่วยภาคตะวันออกครึ่งหนึ่งต้องรอคอยการฉายแสงมากกว่าหกสัปดาห์เพราะสามารถฉายแสงได้เพียงแห่งเดียวคือจังหวัดชลบุรีทำให้มะเร็งโตและแพร่กระจายจนไม่สามารถรักษาให้หายขาด ดังนั้นต้องมีศูนย์รักษาโรคมะเร็งแห่งใหม่ที่จังหวัดจันทบุรี ขณะนี้ตึกสร้างเสร็จแล้วแต่ยังขาดเงินอีกแปดสิบสี่ล้านบาทเพื่อซื้อเครื่องฉายแสงเครื่องแรก จึงขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการผ้าป่ามหากุศลในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระสังฆราชจำนวน แปดหมื่นสี่พัน กองกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อทำให้เกิด ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี มะเร็งรักษาให้หายได้ถ้าได้รับโอกาสในการรักษา พวกเรามาร่วมมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ชาวภาคตะวันออกด้วยกันนะครับ
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองนะคะไปดูเรื่องของการเดินหน้าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมภาคการศึกษากันบ้างนะคะตามที่รัฐบาลนะคะที่ต้องการเร่งผลิตบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมนะคะเพื่อที่จะรองรับพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษป้อนให้กับตลาดแรงงานคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีมตินะคะเห็นชอบให้กระทรวงการคลังโดยกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาดำเนินโครงการส่งเสริมการพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อรองรับสิบอุตสาหกรรมเป้าหมายและก็สามโครงโครงสร้างพื้นฐานนะคะผ่านทางด้านกยศค่ะ โดยโครงการดังกล่าวนี้นะคะมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาทั้งในระดับปริญญาตรีและระดับอาชีวศึกษาให้เห็นถึงความสำคัญของสาขาวิชาที่เป็นความต้องการของสิบอุตสาหกรรมเป้าหมายซึ่งก็ประกอบด้วยอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารอุตสาหกรรมหุ่นยนต์อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพอุตสาหกรรมดิจิทัลและอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร อีกทั้ง สาม อุตสาหกรรมหลักด้านคมนาคมขนส่งนะคะ ก็ประกอบไปด้วย อุตสาหกรรมระบบราง อุตสาหกรรมพาณิชย์นาวี อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ โดยผู้ที่กู้ยืมเงินที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ต้องเป็นนักศึกษาอาชีวศึกษาที่กำลังศึกษาหรือว่ากำลังจะเข้าศึกษาในสาขาที่เป็นความต้องการของ สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย เมื่อสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาที่กำหนดนะคะ กยศ.ก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดห้า และได้ส่วนลดนะคะ ก็คือเงินต้นร้อยละ ห้าสิบทางนี้หากผู้กู้ยืมเงินที่เข้าร่วมโครงการไม่สามารถที่จะสำเร็จการศึกษา หรือไม่ได้สำเร็จการศึกษาตามสาขาที่กำหนดเอาไว้ หรือผิดนัดชำระหนี้นะคะ ก็จะไม่ได้รับการคิดดอกเบี้ยในอัตราที่กำหนด และก็ไม่ได้รับส่วนลดเงินต้น โดยจะต้องชำระหนี้ตามระเบียบของกองทุนโดยกระทรวงการคลังคาดการณ์ค่ะว่าการดำเนินโครงการนี้จะช่วยลดปัญหากำลังแรงงานส่วนเกิน ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการขาดทักษะที่ตรงกับสายงานที่ต้องที่ตลาดต้องการ และก็จะช่วยให้มีแรงงานที่มีศักยภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจ และโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศในอนาคต ด้านนักศึกษาสถาบันราชภัฏรำไพพรรณี ทั้งที่กู้กยศและก็ไม่ได้กู้นะคะ ก็มีความเห็นตรงกันว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจและก็มีความเป็นไปได้ที่อาชีพเหล่านี้จะสร้างความมั่นคงให้กับผู้เรียน อีกทั้งมีความยั่งยืนที่จะสามารถต่อยอดกองทุน โดยสามารถใช้หนี้ได้ตามกำหนดเนื่องจากว่ามีตลาดอาชีพรองรับได้อย่างแน่นอน
สนใจนะคะเพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดใช่ไหมคะตอนนี้ก็ถ้าเขามีโอกาสที่จะได้มีความสามารถที่จะเข้าเรียนได้จริงๆแต่ขาดทุนทรัพย์แล้วมีกยศมาสนับสนุนอ่าโอเคเขาก็มีโอกาสที่จะได้เรียนแล้วเรียนเสร็จเขามีอาชีพรองรับเขาก็สามารถ เอาเงินเดือนของเขาไปใช้หนี้ได้ตามที่เขากำหนดมาให้ ค่ะ
แล้วก็ดีอย่างหนึ่งด้วยที่รัฐบาลจะสนับสนุนให้กลุ่มนักศึกษาที่เลือกเรียนคณะอุตสาหกรรมเนี่ยได้ใช้เงินกยศ ได้มีการกู้เงินกยศมาใช้ในการเรียนเนี่ย ถือว่าดีเพราะว่าในเมื่อ นักศึกษาตั้งใจเรียนแล้วตั้งใจที่จะกู้แล้วเชื่อว่าเงินกยศต้องเป็นประโยชน์แต่สังเกตเห็นจากเพื่อนที่กู้มาเขาก็ใช้เงินกยศในด้านของการเรียนอย่างเต็มที่นะแล้วก็คุ้มค่าผมเนี่ยผมมองว่าแน่นอนต้องมีใช้ต้องใช้แน่นอนนะเพราะเด็กมีอาชีพแล้วใช่ไหมในเมื่อกยศเปิดโอกาสให้ เด็กก็ต้องมีความรับผิดชอบใช่ไหม ในเมื่อเขาได้รับโอกาสแล้วเขาก็ต้องตอบแทน
คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นในส่วนของการดำเนินโครงการของทางภาครัฐนะคะให้เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมที่ อี อี ซี กำลังเดินหน้าไปณตอนนี้นะคะทั้ง สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมายแล้วก็อีก สาม โครงการพื้นฐานนะคะซึ่งในส่วนของสายอาชีวะเองตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีการตอบสนองในเรื่องของหลักสูตรมากขึ้นแล้วนะคะเพื่อจะเป็นการผลิตนักศึกษาผลิตแรงงานป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานก็จับมือกันกับทางด้านภาคการศึกษาแล้วค่ะรวมไปถึงกยศเองก็เห็นช่องทางแล้วนะคะว่าจะช่วยเหลือได้อย่างไรก็ผลักดันนักศึกษาเหล่านี้โดยให้เงินนะคะเพื่อที่จะให้เรียนแล้วก็กู้เงินไปเรียนตามสายที่ตรงกับความต้องการของตลาดก็ถือว่าเป็นการช่วยส่งเสริมนะคะให้จังหวัดในส่วนของพื้นที่ อี อี ซี รวมไปถึงประเทศไทยเข้าสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของสระบุรีค่ะคุณผู้ชมคะแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะก็มอบหมายให้รองแม่ทัพพร้อมกับคณะนะคะลงพื้นที่ไปมอบเตียงแล้วก็รถเข็นนะคะให้กับผู้ป่วยค่ะ พลโทณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้แม่ทัพภาคที่หนึ่งนะคะก็ได้มอบหมายให้พลตรีสันติพงษ์ธรรมปิยะรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมคณะเดินทางมามอบเตียงผู้ป่วยและรถเข็นผู้ป่วยผู้ยากไร้ตามโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งคณะนะคะมาถึงกองทัพกองบังคับการกรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์โดยมีพันเอกสรันรอดบุญธรรมผู้บังคับการกรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์นายแมนรัตน์รัตนสุคนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพลตรีอัศวินบุญธรรมเจริญผู้บัง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่หนึ่งแปดพันเอกเพิ่มศักดิ์ขุนโขนรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการนายทหารหน่วยขึ้นตรงแม่ทัพภาคที่หนึ่งและจิตอาสาให้การต้อนรับ จากนั้นนะคะคณะก็ได้เดินทางออกไปยังบ้านเลขที่ สิบเก้า หมู่ที่สอง ตำบลเขาดินพัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีเพื่อมอบเตียงให้กับนายสมัครแก่นโลหิตซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงส่วนทางคณะนะคะก็ได้เดินทางไปมอบเตียงผู้ป่วยให้กับนายระดมสุขธรรมาที่บ้านเลขที่ สิบเก้า หมู่ที่ห้า ตำบลหนองกบ อำเภอหนองแซน จังหวัดสระบุรี จากนั้นคณะก็ได้เดินทางไปที่วัดหนองหัวโพ ตำบลหนองหัวโพ อำเภอหนองแซน จังหวัดสระบุรี เพื่อถวายเตียงผู้ป่วยให้แก่พระทองดีพลสมัคร และมอบเตียงให้ทางนางต้อยธาดาหาที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดทับสอง หมู่ที่สี่ ตำบลปากเข้าสาร อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีและทางคณะก็ได้มอบรถเข็นผู้ป่วยนะคะให้กับนาย รวยพรหมบุญผู้ป่วยที่เดินไม่ได้และมอบรถเข็นผู้ป่วยให้กับบุตรสาวของร้อยตรีสมศักดิ์ถิ่นอุบลที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสามทับหนึ่งหนึ่งเก้า หมู่ที่สี่ ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีพร้อมทั้งให้กำลังใจเด็กหญิงพันประพรถิ่นอุบลซึ่งป่วยนะคะไม่สามารถเดินได้เพื่อสร้างให้กำลังใจแก่ผู้ป่วย ส่วนผู้ป่วยทุกท่านที่ ทางคณะแม่ทัพนะคะได้ไปเยี่ยมแล้วก็มอบเตียงและรถเข็นทุกคนนั้นต่างก็มีกำลังใจในการสู้ชีวิต พร้อมทั้งขอบคุณทางคณะนะคะที่ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ ขอขอบคุณภาพข่าวจากศูนย์ข่าวนาจานิว คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะประเทศไทยก็จะเข้าสู่ในช่วงของฤดูฝนแต่ทางอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการคาดการณ์นะคะว่าปริมาณฝนนั้นจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมาไปติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงและทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้นในตอนกลางวันสำหรับทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนน้อยลงภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีตราดและสระแก้วอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ในช่วงสภาพที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันสุนันทาบำรุงสวนและทีมข่าว My News ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้เวลาเดียวกันกลับมาพบกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ
เพื่ออนาคตที่ดีของคุณอย่ารอช้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่นี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาตรี ประเภทรับตรงอิสระ ภาคปกติและภาคพิเศษ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยในวัง คลังแห่งความรู้สู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
ลดเร็วเท่ากับลดตาย ความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉิน สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไปไม่มีวันจะขัดใจขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมนะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปแล้วเจอกันนะครับ